สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทย มาหาที่ตาย น่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำคลิปทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้ว สำหรับหมอดูชื่อดัง หมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธง ล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคม ถึงธันวาคมซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่า มีดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทย ก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียล มีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้ได้เห็น ให้ได้ชี้ ให้ได้เข้าใจว่า คนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรม มีหลักวิชาต้องรู้ว่าในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิม จากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่า คนที่เกิดราศีกันนั้น ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยนั้น เข้าจุดตาย น่าเป็นห่วง น่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรจักรนนอยู่ เปิดเผยคำทำนายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งไฟสงคราม ก่อการจลาจล ก่อการร้าย เกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ อันเป็นอิทธิพลจากพระราหู สถิตอยู่ราศีมีน ภพวินาศ และดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษ ไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด อ่านคำทำนายดวงเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ว่า เป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ก่อให้เกิดการสูญเสียเลือดเนื้อถึงขั้นสูญเสียชีวิตเรียกว่าไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง เกิดความวุ่นวายทางการเมืองภายในรัฐบาลเกิดการแตกแยกทางความคิดประเทศประสบกับภัยพิบัติจับตาสถานการณ์ภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำเป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่เคยประสบมาก่อนในรอบหนึ่งร้อยปี ให้เฝ้าระวังการปลุกระดมม็อบต่างๆรังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟอิทธิพลจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ทำนายว่าความดื้อรั้นเอาแต่ฝ่ายตนโดยไม่ได้ผ่อนปรนใดๆจะส่งผลให้บ้านเมืองระส่ำมันเป็นเหตุให้ผู้ถืออาวุธต้องเข้ามาแก้ไขสถานการณ์จนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ระวังน้ำพึ่งหยดเดียวก่อให้เกิดความเลวร้ายอันยิ่งใหญ่หลวงได้อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยคำทำนายจากอาจารย์โอเล่แนะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทพร้อมเตือนให้ระวังในเรื่องของไฟ ระดับโรงงานใหญ่ๆและอุบัติเหตุที่จะมีการเสียชีวิตแบบหมู่ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้ออกมาเผยให้สัมภาษณ์ถึงดวงในช่วงปีใหม่ไทย หรือเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างและปีนี้จะดีหรือไม่ดีผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์โดยมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นพิธีกร หลัง สิบหก เมษายน เวลาตีสองสิบห้านาทีจะเป็นการเริ่มต้นเถลิงศกปีใหม่ไทยเริ่มนับจุลศักราชใหม่คือจุลศักราช หนึ่งสามแปดหก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อาจารย์โอเล่เผยว่ายอมรับเลขปีนี้เป็นสงกรานต์ร้อนเตือนทุกคนให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เรื่องอุบัติเหตุให้ระวังการเสียชีวิตแบบหมู่ โรงงานให้ระวังเรื่องของไฟ ต้องมีการดูแลที่รัดกุมปลอดภัยอาจจะมีข่าวระเบิดเกิดขึ้นในปีนี้กับโรงงานใหญ่ๆด้านของเศรษฐกิจจะดีขึ้นมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ก็จะมาพร้อมกับเล่ห์เหลี่ยมกลโกงกลลวงต่างๆอาทิเช่นมิจฉาชีพโจรก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายจากสินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะที่มีผลกระทบ สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ปีขานธาตุน้ำ ปะทะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางการเมือง งานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งภาคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรง ด้านของความแตกแยกทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำแบบกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี อิทธิพลของจันทรคติ ดาวอุบาท ดาวกาลกินี และดาวมฤตยูเริ่มโคจรตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้เกิดความสูญเสียของผู้คนในสังคม ย่างเข้าสู่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองและดวงโลกอยู่ในภาวะสงครามกระหึ่ม ส่งผลให้เศรษฐกิจเกิดความล่มสลาย แรงปะทะเกิดในธุรกรรมการเงิน การธนาคาร การประกันชีวิตตลาดหุ้น โรงงานอุตสาหกรรม ธุรกิจรถยนต์ รถจักรยานยนต์ การขนส่ง เกิดแรงปะทะก่อให้เกิดการสูญเสียอย่างต่อเนื่อง แต่มีธุรกิจดาวรุ่งที่น่าจับตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธุรกิจด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด น้ำดื่ม น้ำหอม น้ำยาเคมี น้ำมัน และอาหารการกิน